สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อิน บูโดกันอวดหุ่นสวยแซ่บ ทำสำเร็จเปลี่ยนตัวเองให้คู่ควรกับคนรัก ภาพล่าสุดอิน บูโดกันสวยแซ่บในร่างใหม่ หวังสามียอมมีลูก อิน บูโดกันนักร้องสาวมากความสามารถที่เรามักจะเห็นเธอในลุคสาวอวบสุดเซอร์ล่าสุดถูกจับแปลงโฉมใหม่เป็นสาวหวานงานดีมาก ชีวิตช่วงขาลงเปิดใจอิน บูโดกัน ธุรกิจเจ๊งมีหนี้เป็นล้าน พร้อมยอมรับเปลี่ยนรสนิยมความชอบ เพราะสามีเร่งบำรุง นับวันออกกำลังกายหวังมีลูก อีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักมากๆสำหรับนักร้องสาวห้าวเสียงดี อิน อินทิรายืนยง หรือที่รู้จักกันในชื่อของอิน บูโดกัน ที่หลายคนเห็นแล้วเป็นต้องขยี้ตารัวๆในความเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่น้อย ซึ่งเจ้าตัวก็ฟิตหุ่นออกกำลังกายเพราะอยากจะมีลูก จนตอนนี้เป๊ะปังมากกว่าเดิม เพิ่มเติมคือแซ่บขึ้นเป็นกอง พร้อมกันนี้สาวอินก็ได้มานั่งเปิดใจถึงอดีตที่ผ่านมาในเรื่องรสนิยมทางเพศที่เจ้าตัวเคยมีแต่แฟนผู้หญิง จนกระทั่งเปลี่ยนใจเมื่อเจอสามีและอยากมีลูก ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ได้เผย ขออนุญาตถามเรื่องรสนิยมทางเพศ ตอนนั้นชอบผู้หญิงใช่ไหม ชอบจริงๆ แล้วพี่ไม่ได้เป็นทอม แต่ชอบผู้หญิงหน้าเรียว แต่ตอนนั้นพี่เปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนพี่มีแฟนเป็นผู้หญิงประมาณ 5 คน คบผู้หญิงรู้สึกสบายใจสวยงามอ่อนโยน เราก็ดูแลแฟน และเปลี่ยนไปชอบผู้ชายตอนไหน ชอบสามีคนนี้เห็นครั้งแรกคือชอบมากเลย มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ตอนนั้นพี่ก็เริ่มแต่งหน้า และคิดว่าสวยแล้วและสาวขึ้น พอเขารู้ว่าเราชอบเขา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทั้งเขาและเรามีแฟนด้วยกันทั้งคู่ แต่มันก็เริ่มพิเศษขึ้น เขาช่วยเราถือของและช่วยแบบนี้มาตลอด เราก็เก็บไปฝันชอบฉันแน่ๆเลย พอเริ่มพิเศษเริ่มดูแลกัน ตัดสินใจคบกัน มันแตกต่างไหมระหว่างคบผู้หญิงกับผู้ชาย สำหรับพี่แตกต่างมาก เพราะพี่เป็นผู้หญิงที่ดูแลผู้หญิงมาตลอด เป็นลูกคนเดียว ทำตัวเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในอ่อนแอ แต่พอเจอพี่จอเราสู้เขาไม่ได้สักอย่าง เขาแมนกว่า 11 ปีที่ผ่านไป ทำกับข้าวช้อนแรกต้องตักให้อิน เวลาเดินลงบันไดเขาจะอยู่ข้างล่างเสมอ เขาจะกันเวลาเราพลาด เขาจะได้รับเรา เวลาฝนตกเขายอมเปียก เพื่อให้เราไม่เปียก แล้วจะหาผู้ชายแบบนี้ได้จากที่ไหนนอกจากพ่อ ความรักเริ่มต้นด้วยการรักตัวเองมากขึ้น ที่อยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีลูก เลยหันกลับมาดูแลตัวเองจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม แม้จะมีการใช้ตัวช่วยร่วมด้วย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylightexpress.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ